เบิ่งเบิ่งงัวสี่หมื่นสามครับพี่น้อง สูงร้อยหกสิบขึ้นครับพอนี่ เข้าไปเบิ่งใกล้บ่ได้ครับพี่น้อง ยืนตันทางเพเวอร์อยู่นี่ ใส่ห่วง โอ้ใหญ่ยักษ์ครับพี่น้อง ได้บ่นี่สี่หมื่นปลายหนึ่ง ตาม ห้อยเพิ่นแล้วเพิ่นขายแต่เช้าแล้วครับตัวนี้ เรียบร้อยห้อยเวียดครับสี่หมื่นปลายว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วบ่เห็นถ่ายครับพี่น้องก็เลยบ่บ่ฮู้ว่าถ่ายเพิ่นเต็มบ่ ถ้าผมเดียวเบิ่งอยู่นี่ผมว่าอันถือกอยู่แล้วพี่น้องตัวบักใหญ่หนึงนี่ ผมหัวผมรีบครับเพิ่นยืนอยู่ทางโน้นครับนี่ สี่หมื่นสามครับ บริเวณคอกที่ทางทีมงานห้อยเวียดเพิ่นเอางัวควายมาไว้ครับหลังซื้อขายกันแล้วครับพี่น้อง หลาย กลุ่มหลาย เจ้าครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งสเปรย์สีขาวครับบางเจ้าบาง บางเจ้าก็สิเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินครับ พอถึงเวลาเอาขึ้นรถก็สิแยกเอาของไปของมันครับ ใส่ใหญ่ๆล้วน <coughs> ห้อยเวียดยังซื้อเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ มันฟ้าตกฝนลงมันก็ยังซื้ออยู่คือเก่า นี่ ทีมงานห้อยเวียดครับนี่ หลายคนหลายกลุ่มครับมามาหลายคือเก่าครับมื้อนี้ทีมงานห้อยเวียดก็ได้ พอพันธุ์ของไผเนาะครับตัวนี้
พอพันจ้า
ของหมอน้ำบ่
จ้า
โอ้ยหมอน้ำมันก็จัดมาโกดให้พี่น้องนี่
รอเลย
รอๆหนาๆครับพี่น้อง อายุก็สิประมาณ
สองปีกว่าแหละ
สองปีนิดๆครับตัวนี้
ว่าหลายอยู่ ว่าหลายอยู่
เป็นเป็นเป็นงานแล้วเนาะ
จ้าเป็นงานแล้วสมไปแล้ว
ครับ แต่บัตรเพิ่นบ่ครับสูงเท่าใดแต่บัตรความสูงเพิ่นหรอบ่
โอ้ยสิว่า สี่สิบบวกนี่บอก
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ อืมยึกยึกใส่เขาอยู่นี่กำลังกำลังคึกครับตัวนี้ รุ่นนี้คึกเร็วครับ ปกติถ้างัววังสองปีกว่านี่
ค่ะ
ไข่ดำอยู่พี่น้อง
มมสามอยู่เด้
สองปีกว่าเกือบสามเปิดเท่าไรครับพ่อนี่
สามสิบแปดห้าร้อยจ้ะ
สามหมื่นแปดห้าร้อย ต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้จ้ะ
ผู้ใดมากพอพันมีมีอีกว่าครับของเขา
มีแม่ลูกจ้ะ
ใส่ชุดใดครับเอาเบิ่ง หัวไทย
ว่าไทย
ราคาประหยัดพี่น้อง ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่จ้ะ
สูงก็สิประมาณแม่ก็สิประมาณร้อยยี่สิบน้อยๆนี่แหละครับพี่น้อง ลูกผมสิซ้ำแม่แหละพี่น้องลูกตัวแม่ตัวนี้ เท่าไรครับคมนี่
สิบสองห้าร้อยจ้ะ
ถือปานยังพี่น้อง ได้ลูกตัวแม่พร้อมหมื่นสองห้าร้อยแม่ท้องว่างบ่ครับ
จ้า
อ่าหมื่นสองห้าร้อย แม่นบ่ครับแม่อันปุ้งปุ้งอยู่กกดูนี่
จ้าตอนนี้สิบห้าห้าร้อยจ้ะ
สิบห้าห้าร้อยมาหรือท้องว่างครับตัวนี้
อันกะปีท้องท้องมากละจ้ะ
คุยกันท้องว่างสักก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
สูงสิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้
อันแม่ลูกจ้ะ
ลูก ตัวแม่
ตัวแม่จ้ะ
หนาตึบครับตัวนี้ลูกทรงลูก ก็ถือผลพี่น้องจะเป็นนัน ยืนจะเป็นหดหดจังหน่อยหนาว
หนาว
ทรงลูกหนาครับแดง แม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกเครื่องดำ สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละลูกตัวแม่เพิ่นตัวนี้
ประมาณสองบ่ฮอดสามดอก
ลูกสองป่ะครับอ่า เปิดเท่าไหร่ครับคมลูกตัวแม่
ต้องเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย
อ่าทรงลูกดีครับสีแดงเข้มดี แม่นางยืนอยู่ทั้งข้างแม่นบ่
จ้าสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยตัวนี้สูงสิประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้อง อ่ะเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
แม่ลูกก็
ด้านหลังผม
สิบสี่ห้าร้อยลูกแม่ลูก
ลูกโต แม่
จ้าลูกตัวแม่
แม่ลูกกินนมเนี่ยอ่ะ ตกน้ำเลี้ยงเนี่ย อ่ะสูงสี่ร้อยสามแปดประมาณนี้แหละพี่น้อง ลูกสองบ่ครับหรือลูกแรกตัวนี้
ประมาณลูกแรกจ้ะตัวนี้
คิดว่าน่าจะเป็นลูกแรกเนาะครับเนาะ
จ้าถูกฝนมันหมด
ครับเปิดเปิดเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ห้าร้อยจ้ะ
สิบสี่ห้าร้อย ทั้งนี้แม่นบ่
ตัวนี้สิบสองห้าร้อยจ้ะตัวนี้
โตแม่นางเนาะ
จ้าแม่นะ
แม่นางตันๆครับตัวนี้ เครื่องดำเงาหางใหญ่ครับตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยยี่ สิบสี่ห้าร้อย
สิบสองจ้ะ
สิบสองสิบสองเนาะโคมหุ่นเนาะสิบสี่
จ้าแม่ลูกสิบสี่ห้าร้อย
ครับ อ่ะเบิร์ดละบ่
จ้า
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดจ้ะ
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด คอกงัวหมอน้ำกุลคำครับผมขอบคุณครับ ไปข้างในหมอน้ำ
เพิ่นไปเบิ่งควายจ้ะเพิ่นอยาก้ได้ควาย
โอ เอาทุกสาย
จ้ะ
ฟ้าตกฝนลงเหรียญควายเอาหาซื้อควายมาเหรียญน้ำ <laughs> เมื่อนี้ยัง ยังบ่ทันเห็น แขกอยู่พี่น้อง
อยู่ตลาด
เดี๋ยวพี่น้องสิถามหา
อยู่บ้านผมว่าแม่นบ่ได้มาน้ำดอก
เดี๋ยวพี่น้องสิถามหาแขกว่าแขกไปไสคือบ่เห็น แวะเขามาทักทายเพิ่นจักหน่อย คุยกับเมียหน่อยอยู่เมียหน่อยโทรมา
เนี่ยหลายได้เขียด
โอ้ย
วางเลยครับ
คนดังเนาะเป็นยังไงครับสถานการณ์มื้อนี้
สถานการณ์มื้อนี้ก็ดิ่งลงเหวเก่าราคางัว
ราคา
คันผู้ใดบอกว่าจะ
ย่ำแย่
บ่คันได้ขายดอกชาราคาขึ้นก่อนก็คือกันล่ะกับชารถไฟในปราสาท
<laughs>
เดี๋ยวนี้ นี่จะดิ่งลงอ่อนมื้อนี้ซื้ออ่อนตัวละ
โอ้ ย
สามพัน เลยมื้อนี้ มื้อนี้ครับซื้ออ่อนลงหลาย
อ่อนลง ครับ
แม่มันเคยขายได้เช้าสี่เช้าห้าเดี๋ยวนี้ขายได้เช้ากับห้าร้อย
อ่า
มื้อนี้ แต่ก็ขายก็ผมขาดทุนบ่ยาก
ครับมัน
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมขายอย่างเดียว
มันเป็นเกี่ยวกับฟ้ากับฝนอยู่บ่
มันกูอย่างเนี่ยมันหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้าพรรษาเนี่ยเคียงกับขายบ่ดีนะ
ครับ ครับ
เคียงกับขายบ่ดีแม่แม่แม่เอาแม่ลูกเลยแม่ลูกเลยนี่
แม่หยังอยู่นี่
เอาเย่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 
เครียดไปเรื่อยๆเลยเอิ้นแม่
อันเคียงเพิ่นก็ขายบ่ดีเพิ่นก็ไม่เฮ็ดใส่น้อยลง้
เอ ยก็บ่ว่าล่ะครับ
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลาย
พี่น้องเขาได้ปูได้ปลาช่วงนี้ก็เนื้อก็
แม่นดินฟ้าอากาศนี่
อ่า
บาดนี้ก็
เขียงก็อืดละ
งัวควายก็มันหลายบาดนี้จักน้อยเขาสิใส่หนี้ใส่สินเงินล้านไอ้พฤศไอ้พฤศจิกานี่แฮ่งสิญาติกันขายแฮ่งสิถึกลงไปอีก
ครับ ถึงสิไฟบังคับ
ครับอย่าว่าเขียงได้ดีเด้อเขียงก็บ่ได้ดีเพราะว่าเขียงขายบ่ดี
อ่า
เขียงบ่กล้าไปกักตุนไว้หลายดอกก็จังผมเนี่ยผมต้องเอามาขายออกเห็นบ่
ครับ
กักหลายก็บ่ได้มัน
ครับ
ทั้งค่าเฟียงค่าอาหารค่าอย่างมัน
ต้นทุนมันเพิ่มขึ้น
แม่นครับต้นทุนมันเพิ่มขึ้น
อ่า ถ้าเขาไปเลี้ยงเสียเวลาเลี้ยง
ครับ แล้วราคาก็วิ่งลงตัวมือบ่มีมันบ่มีแนวโน้มว่ามันจะขึ้นนะ
ครับบ่มีสถานการณ์บวกบ่มีหยังเข้ามาเลย
บ่บ่ มันบ่มันบ่มีสถานการณ์ที่ว่ามันจะขึ้นเลยนะงัว
ครับเพราะฉะนั้น
นัดก่อนนัดก่อนนี่เคยซื้อ เจ็ดพัน ขาย แปดพัน ได้นัดนี้ต้องซื้อ
อ่า
ห้าพัน
ครับ
ขาย หกพัน หกพันห้า
เฮ็ดจังไดพี่น้องเกษตรกรเฮาบัดนี้สิเฮ็ดจังไดบอกแนะนำเพิ่นแหน่
เฮ็ดจังไดแล้วคันบ่เดือดร้อนบ่จำเป็นอีหลีก็จะฟ้าวไปขายมันให้ขายแต่ว่าจะขายเบิดจะทิ่มขาย ปีละโตสองโตไปเพราะได้ใช้หนี้ได้สินสู้กันไปซะก่อนอีกบ่เกินสามปีครับขึ้นแน่นอน
อ่า อ่า ก็เว้าไปไกลเลย
บ่บ่มันเป็นจังซั่นเด้เชษ
เออ
มันสิครบครบรอบสิบปี
เงินว่าเถือกไป
ยัง เอาแล้วเงินบ่ได้พลาดหรอกเงิน
มื้อนี้มื้อนี้ได้ขายจักตัว
มื้อนี้ออกไปเจ็ดแปดตัวครับ
เจ็ดแปดตัวปกติเคยได้ยี่สิบสามสิบตัว
โอ้ยสามสิบก็เบิดเนาะ
ครับ
สามสิบก็เบิดสี่สิบกว่าก็เบิด
อ่า
มื้อนี้มาสิบเจ็ดตัวเหลืออยู่นี่
ครับ เอาเป็นกำลังใจให้กันสู้คือเขาครับผม
ครับผมครับผมสู้ตัวเกษตรกรเนาะได้เลี้ยงมาแล้วเดี๋ยวไปโพดวัดบ่
ครับ
เอาไปโพดวัดเลี้ยวไปนี่อย่างหลวงพ่อนี่
<laughs> ก็มาสั่นก็ยกข้อขาดทุน
เออขาดการผู้ใดทำใจได้ขาดรถ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันบ่ขึ้นง่ายหรอก
<laughs> ขาดแท้
เบิ่งแม่มันผมรอดน่ะลูกแฝดพร้อมในท้องกันน่ะ
นั่นบ่
เอ้ยยังขายบ่ดีน่ะ
ห้องกุ้งมัน
แม่มันสองหมื่นสอง
ครับ
ราคาสองหมื่นสองนึงแล้วเดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้ขายอยู่
ยัง ยังบ่มีผู้ให้อยู่ยังบ่มีผู้ซื้อ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น ราคาห้องซื้อนี่สองหมื่นสองต่อรองกันอีก
เอา ครับ ครับ
หนึ่งพฤศจิกากำหนดทอด
อ่า ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยแขกหนุ่ยครับสถานการณ์ในช่วงที่ยากลำบากครับฟ้าฝนพร้อมพี่น้องหลายอันหลายอย่าง
ครับผมครับผม
บ่มี บ่มีอหย่างที่มา เอ่อเป็นปัจจัยบวกครับช่วงนี้รายขาย หมื่นห้า
เท่าไหร่กว่า
หมื่นห้าว่าซั่น <laughs> บืนอยู่บ่ อนาคตพ่อพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์เปิดหมื่นห้า สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นล่ะพี่น้องตัวนี้ ห้อยมาให้หมื่นกับหลอดหมื่นครับตัวนี้
จะไปอ่านได้ว่าอ้างว่าพ่อบอกพ่อพันเลย
โอ้ย
โอ้แต่ว่าให้มีซีนมีไข่เราพ่อแล้วเดี๋ยวนี้
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะโคตรพ่อพันธุ์กันนะ
อนาคตพอหันไปเบิ่งเอารถนี่
หูจักพ่อเพิ่นบ่ครับตัวนี้
บ่ได้ครับบ่ได้
สืบพ่อบ่ได้ใส่เมาครับตอนนี้ น้องมอนได้ใส่เข้าพี่น้อง คือสีแดงเข้มๆอยู่ดอกถือฝนครับพี่น้อง
แดงแดง
ครับ
แดงแดง
หูอยู่เนาะ
ผู้ผู้ไปหามให้ค่อยได้เบิด
<laughs> ใบ แดงๆนะนะนี่เปิดเปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่น
มีต้องขายอยู่
หมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับ
เทิร์นหมื่นขึ้นมากว่าๆนี่ก็สิปล่อยอยู่ดอกเนาะ
ครับบ่รู้ขึ้นก็สิปล่อยอยู่ป่ะ
ครับอ่าคุยกันเบิ้ง
ครับ
สามารถนำเอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ห้าสามห้าหนึ่ง
ห้าสามห้าหนึ่ง
ครับ
ห้อยพัน
ครับ
ครับทางวานอน อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับผม
อันนี้บ่ได้ถามเขาเจ้าได้ซื้อมาได้
ครับผม สิประมาณปีบ่ปีปลายบ่
ก็คิดว่าเด้
ครับฮะ พี่น้องเพิ่นอยากให้นังเทือเพิ่นก็ว่าเบิ่งบอกอายุงัวเนี่ยสั่น
ขาแข็งกับกันให้
ครับ ประกันตำนี้แข้งขาไข่ดำเอาหูเสื่องครับพี่น้อง
ประกันว่าหู้น้องห้อง
ครับ ห้อยไม้ขาเจียวกลับเนาะครับเนาะ
เอาห้อยขา
ครับ เบิ่งแม่นางครับพี่น้อง อืม ห้อยก้านของงัวงามกลับเมื่อแล้วพี่น้องงัวเอฟตัวนั้น แม่นางสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนี่ครับตัวนี้ <coughs> สายเลี้ยงประกันตำนี้เหรอเนาะห้อยเนาะ ครับแข้งขาดี
นี่ดังอยากกันเจ้าหนู
ดังโอ้เป็นแผลเป็นครับแผลเป็นอยู่ดังจักหน่อยครับพี่น้อง เครื่องดำ เปิดเท่าไหรครับแม่นางเขาแม่นางหน่อย
สิบสองเอาสิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
ต่อได้
ต่อได้อยู่จักหน่อยอยู่เนาะ ครับผมมีตัวเดียวมาให้สิทธิ์
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่ หอยสิทธิ์พังโคน เอาขอบคุณหลายๆครับหอยสิทธิ์ฝากแม่นางหน่อยครับพี่น้อง เอาทักทายสวัสดีพี่น้อง เอ่อที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มครับพี่น้อง มากับฟ้ากับฝนครับมือนี้พี่น้องพาพี่พี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง <coughs> ช่วงเช้าๆผมไล่สดไปแล้วรอบนึงครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวผม เอ่อถ่าย ถ่ายทำคลิป ยาวคลิปหลักอีกคลิปนึงครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง สีคักๆจังหน่อยครับพี่น้อง เพื่อผู้ลางคนเบิ่งบ่ทัน โอ้ แล้วหมอน้ำบ่ควายงามหอยเทตัวนั้น
มันเกินราคาเพิ่นสั่ง
ไปไล่สดรอบนึงแล้วพี่น้องเมื่อเช้านี่ ถามแฟนเพิ่นเพิ่นว่าหมอน้ำไปหาเบิ่งควายอยู่ว่าซั่นคือสิแม่น ได้น้ำหอยเทแล้วหมอน้ำ ห้อยไม้ได้หยังมาบ่
ว่าได้มาสองสามตัวยัง
ขายแล้ว
ยัง
งัวเนื้อหรืองัวเลี้ยง
มาเลี้ยงเนี่ย
งัวเลี้ยง
โอ้หัวหล่นอยู่ไปเบิ่งด้วยเลย
ไปไปไปออกโทรทัศน์ตัวมันอันผมเดี๋ยวเบิ่งอยู่งัวงามมัน อยู่ในศาลาน่ะพี่น้อง หัวโล้นๆงัวห้อยไม้ ชุบ นี่พี่น้อง แม่หัวโล้น ไอ้ลูกเพิ่นบ่นี่เรื่องไหน
บ่บ่
บ่แม่นเนาะ ผมว่าอยู่คือสิเห็นลูกขี้ไร่
เจ้าซื้อมาปลูกไว้ให้นี่
ครับ ฮอด ห้าพัน อยู่บ่ตัวนี้ซื้อขายกัน
เจ้าขายกันสี่พันสาม
สี่พันสาม เนาะผู้น้อยโอ้ยนางเออผู้น้อยเนาะผู้ผู้น้อยครับสูงก็สิประมาณเมตรนี่ล่ะ สี่พันสาม เอาเบิ่งว่างามห้อยไม้ครับบัดนี้ หัวโล้น เป็นแม่แยกลูกแล้วครับเนาะตัวนี้ พอร้อยห้าสิบบ่สูง
ตีไปสี่สิบห้าก็ได้
ร้อยสี่สิบห้า บวก เครื่องดำ ตอนนี้เป็นยังไงครับทับสมไป
สมที่ต้องมาผ่านรอบนะ
สมอย่างเนาะ
สมไปสมรอดนี่แหละ
สมใบสมหลอด
ครับสมที่สี่
แต่ว่าบ้านผ่านรอบ
ถ้าได้ผ่านรอบ
ไปรุ่นเรา ยาวอาลาดครับพี่น้อง ประกันตำนี้เนาะครับเนาะข้างนอกนี่
การตัวการหอนประกัน
ครับแข้งขาสี่โค้งมนลงมนลูก เบื้องหน้าเบื้องตากันนะพี่น้อง เปิดเท่าไรครับงัวงามเหรอ
เปิดไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า โอ้เบิ่งงัวสองหมื่นห้าเด้อพี่น้อง
ได้ผ่านเปิดสองหมื่นห้า
ครับ
ผ่านก็จะออกผม
ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้ครับ
อ่ะคุยกันได้อยู่เนาะ มีอีกบ่ครับของเขา
นั่งหน่อย
อ๋อแม่นางหน่อยครับ ตัวนี้สูงสิประมาณเอ่อร้อย สามสิบครับบวกลบพี่น้อง เครื่องอม เท่าไรครับนางหน่อย
นี่ห้องสิบสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อย ถือกว่านั้นตัวนี้ก็ได้ราคาห้องต่อได้คือกัน ด้านหลังแม่นบ่ ด้านหลังแม่นบ่
เป็นงวดแมนอยู่
งัวผูงัวเนื้อ หลายปานใดแล้วครับงัวเนื้อ
สิบหก
หมื่นหก สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้าทั้งงัวเลี้ยงงัวเนื้อเนาะ บัดหาพี่น้องเพิ่นอยากเอาเขาคุ้นครับตัวนั้น
ตัวนี้เอาลงมาบ่ได้ทั้งรถเป็นแค่ตก
เบิดแล้ว
มันเอาลงบ่ได้ถึงทั้งรถ
ครับ มันเป็นยังไงคือเอาลงบ่ได้
มันหูพอด
ดิ้นบ่
แม่น
สายนอน
รถจอดบ่นอนแต่มันจอดอยู่ไกลจอดอยู่ไกลวันซัวเขาติดตรงว่าพี่
อืม
ที่
ครับ
พวกเมื่อได้จอดนะได้จอดเนี้ย เมื่อไหร่ได้จอดไกล เลยบอกลงมา
เขาเจ้ามาจอดก่อน
แม่น
ครับ เอางัวงามสองหมื่นห้า แม่นางนี่ สิบสามห้าร้อยอ่าตัวผู้นี่หมื่นหก เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ห้อยไม้บ้านดุง อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมห้อยไม้ บ่ผ่อนเลยฝน
แม่นว่ามันสิเศร้าก็บ่เศร้า
ครับบ่เศร้าจักเทื่อครับพี่น้อง
ตอนออกมามันเศร้าเลยเด้มาจากบ้าน มันมันมาตกอยู่นี่
ครับแห้งเลงครับ สายออกมา
เลี้ยงบ่ค่าเลี้ยงเขาเสียสิบสอง
<laughs> โอ้ งัวงามไผนอนตัวนี้เนาะ เฮ้ยห้อยไม้ของไผนอนตัวนี้ พ่อใหญ่หู เจ้าของคนบ่อยู่ครับพี่น้อง แล้วนี่ ว่าเป็นตะเบิงอยู่พี่น้อง ขนาดถือฝนแล้วก็ยังเป็นตะเบิงอยู่ แต่ว่าเจ้าของคนบ่อยู่พ่อใหญ่อูครับ ขายไปไหนล่ะแม่นางคุณพ่อ
เออ
เปิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
ไปสามหมื่น
สามหมื่น แม่นางบ่
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเสียเบิ่ม
ค่าเปิดไปสามหมื่น
ให้เท่าไหร่ให้แบงค์ หลุดจักหน่อยบ่ได้บ่ ได้อยู่ดอกคันหลุดจักหน่อย คันบ่หลุดจักหลาย สูงสิประมาณร้อยสามสิบกว่านี่แหละพี่น้องตัวนี้ เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับ หางงามอยู่พี่น้องนี่ ท้ายครับ ประกันตำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ ครับ เอกสารเพิ่นยังอยู่บ่พ่อ
ยังยังยัง
อ่าเอกสารยังอยู่ลูกเสเบิ่มครับเรียบงามครับ สามหมื่นต่อได้
โอ้ได้เบิดมือ
เอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ พ่อ
คนเอา
พ่อเนาเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ห้องไหลขายถือก็ได้
ครับอัตลักษณ์ควายไทยครบครับพี่น้องเอาฝากครับควายงามนางน้อยครับ ว่าท่านหนึ่งจอก ท่านจอมยุทธ
ถามหาทางศรีสะเกษมึงเหรอ
<laughs>
ทางศรีสะเกษเป็นยังไงเนาะว่าซั่น
ฮะ
ราคางัวราคาควาย
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมเหตุงานอยู่ผมเอาหน่อยว่าได้ ท่านเอาท่านเอาเอาได้หลายโหลด <laughs>
สามหมื่นเจ็ดไหม
ควายภูบ่
สามหมื่นเจ็ดไหม
เปิดเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเจ็ด เวียดมาให้สามหมื่น
สี่หมื่นกว่าอยู่
สี่กว่าอยู่โอ้ยคือบ่ปล่อย
โอ้ยสี่หมื่นเจ็ด
ฮะ
โอ้ยสี่หมื่นเจ็ด
เขาอยากได้
ได้ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดโอ้ขาดกันอยู่หมื่นหนึ่ง สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ได้วัดเพิ่นอยู่บ่นี่
สามสิบสี่สิบกว่า
ร้อย สี่สิบถอยครับพี่น้องคิดว่าลังเทื่องัวมันเอาควายมันเลิกครับ เดี๋ยวเบิ่งก็บ่สูงปานใดควายมันเลิกมันยาว
ได้สี่หมื่นเจ็ดแม่
ครับ
เรา
ผมก็ว่าเขาให้ดีอยู่ได้สี่หมื่นกว่า
ยันหน้าไม่ได้สี่หมื่นเจ็ดแม่ขายไม่ได้แม่เอา
เอามามันขาดหลาย
อ่ามันขาดหลายไหม
ครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ก่อนราคาเปิด
เปิดห้าหมื่นเจ็ด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดลงเจ็ดอยู่หรอกวะ
ครับต่อได้บ่นี่ราคานี่
ก็ได้อยู่
เอาคุยกันเบิ่งเนาะเอาเบอร์โทรนะครับผม
เออ เบอร์โทรบัดนี้อยู่น้ำเมียบัดนี้
<laughs> พ่อพ่ออย่างคือ
พ่อเซียนไหม
พ่อเซียน
พ่อเซียนบ้านคำบอน
คำบอน
คำบอนปากสว่างไปนี่ไหม
แถวสว่างนี่เนาะอ๋อแต่ผู้ใดอยู่ใกล้ก็นำไปเบิ่งมันบ่มีเบอร์โทรครับพี่น้อง
เออนี่ล่ะ
อ๋อ
ตัวงามตัวใหญ่อยู่ดิ
ครับ อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับพ่อนี่
ฮอดบ่เคยจะว่า
เอาขอบ ขอบคุณหลายๆครับผม เอา คุณพ่อทั้งคำบอนครับพี่น้องสว่างแดนดิน ได้ควายผู้ใหญ่มา
ไป
มาแล้วบ่ให้รถ
โอ้บ่หมานครับมื้อนี้ขายควายหน่อยโตเดียว
<laughs> บ่หมานให้เวียดแล้วบ่
ครับ
เวียดเวียดเป็นจังไดออกอาวุธดีบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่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 ผ่านเลย
เออ
หมดอย่างเดียวเลย
เริ่มเริ่มจะเกิดบ่ เออ มันอาจจะเป็นน้ำ
มีแต่ได้กินแต่เหล้ามื้อนี้
<laughs> มันอาจจะเป็นน้ำน้ำท่วมน้ำหยังนี่แหละเขาก็เลย
แม่นครับแม่นแม่น
เอาเขาเอาออกยาก <coughs> ก็เลย การซื้อการซื้อขายเขาก็เลยอยากผ่อนผ่อนแหน่จักหน่อย คัดอยากต้องคัดมันเถอะ ยังบ่ทันเน้นปานใด
เขาซื้อบ้านนอกไปในจังได้บาทเนี่ยกันไปเบ้าถือเนี่ยเพิ่นเพิ่นไล่หนีจ้อย
อ่า
บัดเขาซื้อมาเรามีแต่เตรียมตัวตลาดซื้อ
<laughs> ครับเข้าใจอยู่ดอกสถานการณ์ อ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พบพ่อพ่อพบกันได้ทั้งสนามโคกเจริญครับพี่น้อง ทุกวันเสาร์วันอังคารครับสองมื้อต่อสัปดาห์ครับพี่น้อง แม่ห้อยก็กลับแล้วพี่น้อง อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ